จบใหญ่มากจริงนะฮะแหมอีกนิดนึงจะกระโดดลงเวทีแล้วนะเมื่อกี้นึกว่าไฟไหม้นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ที่ให้ในวันนี้เราเล่นนะพี่อย่าปิดนะครับเปิดได้อยู่เราเล่นนะฮะ <laughs> แม่นะฮะก็นะครับบอกได้ครับเพลงของคนที่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงฤทธิ์เองนะครับพอได้ไหมฮะ อะไรนะฮะ นี่หลอกกว่านั่นเอง โอ้ แม่จะพูดเลยนี่ก็ส่องกระจกทุกวันอยู่ ไม่ใช่ว่าหล่อของเขารู้ตัว ตัวไม่สู้เขานะฮะ นะครับสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับได้ไปเล่นสาดน้ำที่ไหนกันหรือเปล่าฮะ ฮะ ข้าวสาร ไปข้าวสารเหรอ อ๋อพี่โตโน่ได้อยู่ข้าวสาร โอ้ ฝากสาดด้วยนะ ฝากปะแป้งแรงๆ3 ทีนะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คือลิฟไม่ได้ไปเล่นสาดน้ำที่ไหนไงเพราะว่าปีนี้เล่นไม่ได้เดี๋ยวป่วยเพราะว่าเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สาดกันเอง2 คนก็ได้ ทีหลังได้ไม่เป็นไร อะไร หมายถึงว่าไปเล่นสาดน้ำด้วยกัน2 คนกับคนอื่นก็ได้ นะ เหงื่อออกเลยทีเนี้ย แต่วันนี้เขายังไม่เริ่มเล่นกันใช่ไหมฮะ เขาเริ่มเล่นกันวันไหนฮะ13ฮะ13วันเดียวสงกรานต์บ้านไหนคนเล่นคนเดียวเนี่ย เขาเล่นหลายวัน ฮะ13 14 15 16เล่นไหมฮะ16ไม่เล่น เล่น17ก็เล่น อ่ะคุณเล่นไปถึงปีใหม่ปีหน้าเลยนะฮะ ไกลไปนะครับ13 4 15ใช่ไหม16ด้วยเนาะ อ้าวเหรอช่างแล้วจะเล่นแล้วกันนะฮะทีนี้นะฮะก็ อ่ะนะครับเรามาเข้าสู่แบบความสนุกสนานของเราบ้างดีกว่านะครับก็ เพลงเร็วหมดเลยนะทีนี้นะครับช่วยกันโต้ช่วยกันเต้นช่วยกันร้องช่วยกันโยกตามนิดหน่อยจะได้มีกำลังใจนะครับดูอยู่บนนี้นะครับบางคนก็แบบนิ่งมากเหลือเกินนะครับก็อย่านิ่งเกินไปนะครับบางคนก็แบบ ไม่รู้จักเพลงหรอกแต่ว่าโยกหัวโยกอะไรตามให้หน่อยก็ได้นะฮะนิดนึงนะครับเบาๆนะครับถือว่าช่วยกันนะครับเนาะนะได้ไหมเนี่ย ได้ไหมครับ ได้นะตาเอง โอเค ไปฟังเพลงนี้กันครับรักเธอ24 ชั่วโมง ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาก็คิดถึงใครภาพเธอที่ลอยมาไกลๆรีบดูนาฬิกาไปได้เวลากับประตูหาเธอที่แล้วกินอะไรมันก็อิ่มท้องจะให้ใจพอคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอก็ say hello ก็คิดสบายไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
You're my soul. Yeah, I love you 24/7.
ขยับตัวโยกย้ายกันได้นะฮะไม่ว่ากันนะฮะสนุกตามอารมณ์เพลงได้ เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนก่อนนอนก็นึกไปฉันก็ยังมีเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลยไม่ขอพลาด
สักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้อยู่ทุกนาทีกับนาที ไม่เคยคิดถึงเธอจะยังละเมอตัวทีเพียงแค่เห็นนาฬิกายังเดินไป ฟังเธอก็ออกทุกวินาทีที่หายใจฟังเธอทุกคืนที่บนเธอฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ
บอกให้กับใครหัวใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ24 ชั่วโมง
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่ว่า
ไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งมันเดินข้างในใจ
ใครต่อใครหัวใจข้างในฉันมีแต่ความรักให้เธอ